ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดเลือก โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยอย่างมีคุณภาพ โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2567 เครือข่ายสถานศึกษาที่ 10 เขื่องใน 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 1 โรงเรียนบ้านธาตุน้อยสิงห์ประชาวิทยาคาร ผลงาน อ่านคำ ซ้ำทวน ชวนเขียน เรียนคล่อง ท่องขึ้นใจ ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ดร.สมประสงค์ ยมนา ครูผู้รับผิดชอบ นางสาวขวัญชนก สุทธิอาคาร ประเภทขนาดสถานศึกษาขนาดกลาง การดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด 1 ด้านการบริหารจัดการศึกษา 1 มีการพัฒนางานวิชาการ สถานศึกษาดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2567 เพื่อสนองต่อนโยบายและแผนกลยุทธ์ นำไปสู่การจัดทำแผนงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาการอ่านและการเขียนภาษาไทย และโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา 2. การบริหารแบบมีส่วนร่วม สถานศึกษาเปิดโอกาสให้ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมการตัดสินใจในการดำเนินงาน 3. การพัฒนาและส่งเสริมครูให้พัฒนาด้านการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย สถานศึกษามุ่งพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และส่งเสริมให้ครูเป็นนวัตกร สร้างและพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย 4. การดำเนินการคัดกรองการอ่านและการเขียนของนักเรียน สถานศึกษาดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำให้สามารถระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนได้ชัดเจน และสามารถพัฒนาอย่างตรงจุด 5. มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน เพื่อให้มั่นใจว่าการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถปรับปรุงได้อย่างต่อเนื่อง 2. ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ 1. มีกลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีนวัตกรรมการจัดการเรียนภาษาไทยโดยใช้สื่อบิงโก และนวัตกรรมอ่านแจกลูกสะกดคำ 2. มีการเผยแพร่ในรูปแบบที่หลากหลาย ทำการเผยแพร่ผลงานบอร์ดเกมการศึกษาบิงโกภาษาไทย ไปยังดิจิทัลแพลตฟอร์มการเรียนรู้ OBEC Content Center และเผยแพร่ผลงานไปยังสถานศึกษาอื่น 3. ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา 1. โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย นวัตกรรม ADDA Model ประกอบด้วย A 1 Agreement ตกลงร่วมกัน กำหนดทิศทางและเป้าหมายการสอนภาษาไทย D1 Design ออกแบบกิจกรรม SWOT ออกแบบกิจกรรมเหมาะกับผู้เรียน D2 Doing การลงมือปฏิบัติ นำแผนสู่การปฏิบัติจริง A2 Assessment ประเมินผล ประเมินตามแผนที่กำหนดไว้ R1 Report นำเสนอ รายงานการดำเนินงานเพื่อเป็นฐานข้อมูล R2 Review ทบทวน ถอดบทเรียน 2 ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยเชิงรุก Active Learning ครูภาษาไทยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนได้ดีขึ้น 3 ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีผลสัมฤทธิ์ระดับ 3 ขึ้นไปร้อยละ 51.28 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทยมีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 6.24 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาไทยมีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละ 8.14 4 ผลสำเร็จจากการประกวดแข่งขันด้านความสามารถพิเศษทางภาษาไทย เด็กหญิงเครือมาศ กมลแสน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เรียนรวมภาษาไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 และรางวัลผลงานอื่นๆ อีกมากมาย ขอบคุณค่ะ